เพื่อนซาร่าไม่ยอมจบแฉไมค์แบบละเอียดยิบ ตัดสินใจยอมถอยเพื่อลูกสำหรับนักแสดงหนุ่มไมค์พิชรัตน์ที่ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมโดยไมค์ระบุว่าได้ถอนคำร้องสิทธิ์ในการปกครองบุตรร่วมแล้ว หวั่นเรื่องราวยืดเยื้อและส่งผลกระทบหลายฝ่าย โดยเฉพาะลูก พร้อมยืนยันว่าเจตนาที่ยื่นฟ้องนั้นก็เพียงแค่อยากมีสิทธิ์ร่วมในการตัดสินใจเรื่องราวต่างๆในชีวิตของลูก แต่ล่าสุดเหมือนเรื่องราวจะยังไม่จบง่ายๆ เมื่อเพื่อนสาวของสาวซาร่าคาซิงกินีออกมาโพสต์ยาวเหยียด แฉไมค์แบบหมดเปลือก ทั้งเรื่องการเซ็นรับรองบุตร เรื่องของเงินค่าใช้จ่าย พี่เลี้ยง แม่บ้าน คนขับรถ ที่ซาร่าขอเบิก แม้แต่ค่าถุงเท้า ค่ามือถือ เรื่องของคอนโดที่เจอผู้ชายอยู่ด้วย เรียกได้ว่าแฉมาเหมือนหนังคนละม้วนกันเลยทีเดียว เอาเป็นว่ารายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปชมกันเลยค่ะ